สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันดีๆนะคะ ที่แบบว่าบ่มีแดดเนาะค่ะ เหมือนจะฝนตกด้วยนะทุกคน ตอนนี้ตะวันกับคุณสามีก็กำลังที่จะเดินทางไปมาลินนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไปหาหมู่เนาะค่ะ เรานัดเพื่อนนะคะที่เป็นแบบว่าอเมริกันนะคะที่ร้านของเพื่อนตะวันที่เป็นคนไทยนะคะ ที่อยู่ที่มาลินนะคะเราจะไปบุกร้านเพื่อนกันนะคะทุกคน <laughs> เพื่อนของตะวันอ่ะเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยนะคะ ดังนั้นเราก็จะไปร้านเพื่อนของตะวันบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปแบบว่าสังสรรค์แล้วก็พบปะเพื่อนนะคะ เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อยู่ที่นั่นนะ เพราะว่าเพื่อนที่เป็นแบบว่าอเมริกันนะคะ คนหนึ่งเขาอยู่ที่เมืองใกล้ๆกับมาลินนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะนัดกันตรงมาลินนะคะทุกคน อุ้ยดู เพอแกะ เพอแกะ เลยแบบว่าอุ้ยมันจะเป็นแบบจุดแดงๆ ไม่เป็นไรนะทุกคน แต่ว่ามันก็แบบว่าชอบแคะชอบแกะนะคะ ก็นะคะทุกคนมื้อนี้อากาศครึ้มครึ้มนะคะตะวันคิดว่าฝนมันจะต้องตกแน่ๆเลยโอ้ยเป็นแต่ว่ามันเย็นสบายมากๆเลยนะคะ มันแบบว่าอากาศแบบเย็นๆนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ เริ่มแบบว่าอบอุ่นขึ้นกว่าเก่าแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้ที่จะเข้าซัมเมอร์หรือว่าหน้าร้อนแล้วนะคะ ทุกคนอุ๊ยดีใจดีหรือเปล่าเนี่ยเข้าหน้าร้อนนะคะกับพวกคอยอันนี้บันไดเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะคะ อาการเวลามันก็จะหมุนเวียนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนื่องจากแบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะเขาก็ เพราะว่ามิถุนายนนะคะ ก็จะเข้าหน้าร้อนอย่างสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบว่าอากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุ่นบ้างเย็นบ้างนะคะเนาะเป็นเรื่องปกตินะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าเจออะไรแบบว่าสวยๆงามๆหรือว่าแปลกๆนะคะ เดี๋ยวตะวันจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะทุกคนคะหลังจากนะคะเมื่อกี้นี่ตะวันกับคุณสามีนะคะ ไปซื้อของนะคะ พอดีมูฝากซื้อของเนาะก็เลยไปซื้อของ คุณสามีถามว่า เธอเพื่อนเพื่อนอยากได้อะไร แต่วันก็เลยบอกว่าอยากได้ถั่วงอกนะคะ แล้วก็อยากได้บะม่วง แล้วก็อยากได้โหระพาเนาะแต่ว่าอยากคิดว่าแต่ว่าสิได้ช้อปปิ้งนะทุกคน เพราะว่าเรามาถึงสถานที่ช้อปปิ้งแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมสามีเลยว่า เธอ เธอจะต้องไปซื้อเฉพาะของที่ <laughs> เพื่อนเธออยากได้เท่านั้นนะ <laughs> ทุกคนมันเป็นการช้อปปิ้งที่แบบว่าเร็วมากๆ แต่ว่าคิดว่าประมาณห้านาทีดีละ <laughs> ไปหยิบเอาของที่อยากได้แล้วก็ออกแล้วค่ะ โอ๊ย นี่ทุกคนตะวันจะบอกว่าการช้อปปิ้งกับผู้ชายไม่สนุกเลย แล้วตะวันก็คิดว่าผู้ชายก็คงจะคิดเหมือนกันว่า การช้อปปิ้งกับผู้หญิงนี่มันไม่สนุกคือกันนะคะ <laughs> ดังนั้นนะทุกคน อันนี้ว่าจมหนังสือแล้วค่ะ ตอนนี้ตะวันก็ออกจาก สถานที่ขายของแล้วนะคะทุกคน หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปรับเพื่อนนะคะ อีกคนหนึ่งเพื่อที่จะเดินทาง ไปร้านของเพื่อนตะวันด้วยกันนะคะทุกคนเอ้ย เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ถึง ร้านเพื่อนของตะวันแล้วด้วยค่ะมาหอดร้านเพื่อนของตะวันแล้วนะคะเมื่อเจอแบบว่า ดอกทานตะวัน <laughs> งามงามทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่า ติดอยู่ในดงทานตะวันนะทุกคนนะ <laughs> งามบอ สวยไหมทุกคนเดี๋ยวตะวันจะพา เดินดูรอบๆร้านของเพื่อนของตะวันนะคะ ก่อนที่จะพาเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคน อุ๊ยปลูกผักน้ำ <laughs> ชีมีพริกด้วย นี่นะคะ เป็นร้านของเพื่อนตะวันนะคะ แต่ว่าข้างหลังเด้อนี่เด้อ ไอ้สิว่าเอ้าคือห้องแผลร้าน เอ้าก็ข้างหลังเนาะ <laughs> อุ้ย แบบว่า นี่แหละนะอากาศมันดีนะทุกคนมื้อนี้ก็แบบว่า อากาศอุ่นๆจักหน่อยแหม แล้วก็ นี่คือเมืองมารินนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของร้านคือกันเนาะค่ะ แต่ว่า สิบ่พายางไปฝากขามฟังเลยเด้อค่ะทุกคน จะให้ดูแค่ตรงนี้แหละ โอเคค่ะ ฝั่งนู้นนะคะทุกคน เห็นไหมร้านพิซซ่าฮัท ร้านเราร้านเพื่อนอยู่ตรงข้ามร้านพิซซ่าฮัทนะคะ ก็ จะพาไปชม ดอกทานตะวันนะ มีพื้นที่ให้เดินด้วยดีจังเลย เดี๋ยวตอนนี้ตะวันจะพาเข้าไปข้างในนะคะ ตะวันจะพาเข้าไปข้างในนะคะชมนี่ สามศูนย์สองนะคะ มันก็จะขายอาหารไทยนะคะ แล้วก็มี ชาด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบว่า โบบะหรือว่าชาไข่มุกนะคะทุกคนในตะวันก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ พี่นก Hola, hola, hola นะคะ ตอนนี้เรากำลังเห็นกับเขาอยู่นะคะ นี่แหละคือร้านนะคะ แต่ว่าข้างในตรงที่แบบว่าแขกนั่งแต่ว่าสิบ่ได้พาไปเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามีแขกอยู่ข้างในด้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาแล้วตะวันจะนี่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ตะวันกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะวันที่นี่หมู่ของตะวันก็เลยว่า มีปลาหน่อไม้อยู่ข้างๆเนาะค่ะตะวันจะสิไปหาหน่อไม้ด้วยทุกคน แล้วก็นี่นะคะ มาวิน
Hello there.
เย้
How y'all doing?
มาวินจะไปกับตะวันเลย <laughs> วันนี้เราจะไปหาหน่อไม้กันนะคะ ทุกคน อุ๊ย <laughs> ตื่นเต้นโอเคค่ะ ทุกคนหลังจากที่เราขับรถมาประมาณสองนาทีเนาะค่ะ และแล้วเราก็มาถึงป่าหน่อไม้แล้วนะคะ <laughs> ป่าหน่อไม้น้อยพร้อมอุปกรณ์นะคะ ทุกคน หมู่ไห่ตะวันมา <laughs> เสียมหน่อย กับอ่ากับถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้กันนะทุกนะทุกคน หน่อไม้หน่อยเนาะค่ะนี่มีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อุ้ยทุกคนนี่ไง นี่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเห็นอย่างนี้นะคะ ก็นะ ตอนนี้ตะวันก็กลับมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การเที่ยวมื้อนี้ของตะวันนะคะ อุ้ยทุกคนมันแบบว่าสนุกสนานมากเนาะ ออกจากบ้านนะคะ ประมาณนะเก้าโมงเช้านะคะ จากนั้นก็ไปร้านค้าเนาะค่ะ ไปซื้อของเนาะ ไปซื้อของอันให้เพื่อนเนาะค่ะ ก็มีพวกมะม่วงมีอะไรแบบนี้เนาะ แล้วจากนั้นก็ขับรถไปรับเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะไปแบบว่าไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะ อยู่ร้านอาหารของเพื่อนคนไทยเนาะ ทุกคนตะวันพูดแบบนี้อาจจะสับสนเนาะ ก็เรานัดเพื่อนแบบที่เป็นนั่นฝรั่งเนาะค่ะ ไปเจอเพื่อนที่ไปเจอเพื่อนคนไทยที่ร้านอาหารไทยของเพื่อนคนไทยเนาะ <laughs> นั่นแหละทุกคนแล้วว่ามื้อนี้ก็ได้เว้ากันเนาะค่ะ ได้พูดคุยสนุกสนานกัน แบบว่า เป็นอีหยังที่แบบมันม่วนดีนะคะทุกคนเนาะ การที่เพื่อนมาเจอกันแล้วก็ได้พูดคุยทักทายให้กำลังใจกันจั่งซี้มันก็ม่วนดีเนาะค่ะ พูดคุยเรื่องเก่าๆแล้วก็พูดคุยแบบสัพเพเหระเนาะค่ะ มันก็สนุกนะ จนประมาณฮอดเนาะค่ะ สี่โมงแลงเนาะค่ะ ก็ถึงได้กลับบ้านเนาะค่ะ ตอนนี้หกอันหกโมงแรกเนาะเพิ่งถึงบ้านนะหกโมงเกือบเจ็ดโมงนะคะ เกือบทุ่มหนึ่งนะคะทุกคนเพิ่งถึงบ้านตอนนี้ตะวันก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กาวาสิไปหาหน่อไม้เนาะค่ะ แต่ว่าอันหน่อไม้ไหว้แล้วนะคะ ไม่ใช่ฤดูการการเก็บหน่อไม้เนาะเพื่อนบอกว่าถ้ามาก่อนเดือนที่แล้วเนี่ย เพื่อนไปเก็บอยู่เนาะค่ะแล้วเพื่อนได้เยอะมากๆเลย แต่ว่าเดือนนี้น่ะมันไหว้แล้วเนาะเพื่อนก็เลยว่าถ้าสมมุติว่าหน่อไม้ขึ้นอีกเดี๋ยวจะบอกตะวันเด้อ <laughs> ตะวันก็เลยโอ๊ยโอเคโอเคเนาะเพราะว่าตะวันมาเก็บหน่อไม้เนาะค่ะ ดังนั้นก็เสียดายที่เราไม่ได้เก็บหน่อไม้นะคะ ไปถึงแล้วดูแล้วมันไม่มีแล้วค่ะเนาะก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่แบบว่าเขามาให้กำลังใจตะวันนะดูคลิปจนจบแล้วก็ถ้าใครยังไม่ subscribe นะคะที่ถ้าใครยังไม่กดอ่าติดตามเป็นกำลังใจก็อย่าลืมนะ แล้วก็กดไลค์ให้ตะวันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ คลิปเป็นยังไงบ้างสนุกไหมหรืออะไรยังไง แนะนำติชมกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ